นมัสการค่ะปู่ค่ะ
เจริญพร เจริญพร
จ้ะ โอ้ อันนั้นปู่ ฝันงวดที่แล้ว อันรัฐบาลไทยเห็นไหม คือฝันแม่น ฝันแม่นแท้ ฝันคิวคักเนาะ งวดที่แล้วเห็นไหม
ก็แล้วแต่บางจังหวะ บางจังหวะก็บ่แม่นคือกันละ ฝันก็ได้เนาะ บางจังหวะก็ถืกอยู่ บางจังหวะก็บ่ถืก ก็มี จ้ะ ถืกก็ถืกธรรมดา
อัน
ฝันมาเนี่ยมันบ่
ฝันที่ว่า เดี๋ยวเด้อค่ะ งวดที่ฝัน งวดที่แล้วเนาะ รัฐบาลไทยอ่ะ ปู่ฝันว่า นกอะตกลงมาตายสองตัวเนาะค่ะ ปู่เนาะ บัดนี้ปู่ก็ตีให้แบบว่ามี 04 02 เนาะค่ะ 6 อันนั้นมี 6 กันไหม แต่ว่ามันเลขมันออกอะ 64 40 เนาะค่ะ เฮาผันบ่ได้จับ 64 ใส่อีก มันว่ารัฐบาลไทยมันไปออกลาวไหม มื้อนั้นออกลาวเนาะ 856440 เนาะ มันเข้า 40 เนาะค่ะ คันฝันเห็นนกยามใดนี่มันมี 6 เนาะค่ะ ปู่เนาะ เลขปู่เห็นไหม
เป็นหก
จ้ะ
นก
บัดนี้อันนั้นฝันว่ามื้อเลขออกนั่น ก่อนเลขออกสองมื้อ ปู่ฝันว่าอันนั้นคนน่ะ คนเนี่ยเพิ่นอายุ 59 ปี พ.ศ. เกิด พ.ศ. 2509 เนาะค่ะปู่ ปรากฏว่าเลขออกรัฐบาลไทย 895 เนาะค่ะปู่เนาะ นี่เนาะ ออกเป็นตัวกลับแม่ค่ะ พระก็แปดไหม พระเป็นผู้ฝันไหม โอ้ย 895 ออกตรงๆ ออกเป็นตัวกลับเนาะ อายุเพิ่น 59 ปี เนี่ย ความฝันของปู่นี่ก็ฝันแม่นยำอยู่เด้อ ฝันค่อนข้างแม่นยำมาก ไปทั้งลาวทั้งไทยเนาะค่ะปู่เนาะ
ยังว่ามันบ่เคยฝันเห็นมันตายหนาอยู่ 9 ปี
อันนี้ ปู่ บัดนี้ฝันอัน ฝันแล้วบ่ค่ะ บ่ทันได้ถามกันอยู่เด้ ตั้งแต่วันที่ 10 เท่าไหร่ วันที่อัน 16 มานี่เนาะ มันบ่ทันได้ฝัน บัดนี้ก็เลยว่า ฝันแล้วลืมแล้วบ่ค่ะปู่ หรือจั่งใด เว้าให้ฟังแหน่ค่ะปู่
ฝันเมื่อคืน ฝันนี่ล่ะ ฝันว่าโทรศัพท์ฮ้าง โทรศัพท์แตก โทรศัพท์เจ้าของเนี่ยมันแตกนะ พังออก โอ้ย มีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็ฮ้างก็แตกออกมาเลย บางทีดอก แต่เกิดจังแตกจังฮ้าง เอาเงินเสียมาซื้อแล้วนะ บ่มีเงินเลยบางทีดอก อันจะไปถือหยังบุ ว่าจะสาเหตุมันแตกพังออก
โอ้ ฝันว่าโทรศัพท์แตก แต่ว่าโทรศัพท์นี่ได้ตกอยู่บ่คะปู่
บ่ บ่ได้ตกได้หยังดอก มันฮ้างพังออกไปซื่อนะ
บ่ได้ตก แต่ว่าโทรศัพท์ซื่อๆ กับแตกออกจากกันจังซี่บ่
เออ
พังออกติ
เลขโทรศัพท์ก็ 279 นะ 79 กับ 76 จังซี่ก็ได้
ค่ะ
79 กับ 76 ก็ตัวเดียวกันนะ เขาว่ามันเป็น 76 79 79 97 76 67 จังซี่นะ
อันนี้ให้ไปรัฐบาลไทยบ่ค่ะปู่ หรือว่าจังใด
ก็
รัฐบาลไทย
เลขไทยนะ มันสิเป็นเลขไทยจังใดก็พิจารณาเอา เพราะว่ามันเป็นเลขไทยเด้อ มันเลขไทย เลขลาวบ่นั่น มันคือว่าสิเป็นเลขไทยเด้อบ่
แต่มันก็ไปได้ทั้งลาวทั้งไทยเนาะค่ะปู่ ฝันปู่นี่
79 79 97 76 67 จังซี่นะ
จ้ะ
เพราะมันนั่น ถือหมายเลขโทรศัพท์เจ้าของ
อันนั้นรัฐบาลไทยนี่มันออกวันที่เท่าไหร่เหรอค่ะปู่ ออกตรงกับวันหยังเหรอ
จากวันหยังมื้อนี้มันวันที่ 2 มันตัว
2 มกราเนาะ จะตรงกับวันหยังบ่รู้
เออ
บัดนี้
วันที่ 2
จ้ะ แต่ว่าฝันอยู่ ปู่ฝันจักรอบ งวดนี้ฝันได้จักรอบแล้ว
ฝันได้สองรอบละ รอบแรกก็ฝันแตะโดนแล้วนะ ได้ 5 6 7 มื้อแล้วล่ะ รอบแรกก็ได้
จ้ะ
ฝันเจ็ด ฉันเจอสะพานก็ฝันได้วันนี่ล่ะ ฝันวัน
จ้ะ
วันได้บ่ เออ วันได้ดอก วันก่อน บัดนี้ ฝันว่าวันก่อนน่ะ โทรศัพท์ฮ้าง
จ้ะ บัดนี้อันนั้นที่ฝันว่าเหาเห็นไหม ไปหาเหาให้เขาเห็นไหม
ฝันเหานั่นล่ะ ฝันแรกฝันในเหา ผู้ชายเข้ามา เด็กน้อยวัยรุ่นมันมาก็เล่นนำ บ่เลยมานั่งอยู่ใกล้ เลยเห็นเหาเต็มหัวมันอยู่นั่นล่ะ
จ้ะ
เหา มันจะเหาอยู่ในหัวมันน่ะเต็มอยู่ แล้วหยิบออกให้มันสะดวก จะเหา เหาควายนั่นแหละ ซ้ำตัวเหาควายอะ เอาแล้วล่ะ จะกี้ละ
จ้ะ
เลยดึงออก ดึงออก ดึงออกจากหัวมันนั่นน่ะ มันเป็นอย่างนั้นเนาะ ก็เลยเหาหลายแต่บางทีดอก แปลว่าอย่างนั้นมันเหนือ เหามันก็ 6556 ไปตั้งแต่ตัวอัน
อันนี้คือฝันย้อนหลังไป 6-7 มื้อแล้วว่าซั่นเนาะ ฝันว่าหาเหาออกจากหัวให้วัยรุ่นเนาะ เด็กผู้ชายนะ เหาก็มี 5 มี 6 เนาะ บัดนี้อันรัฐบาลไทยนี่วิ่งรูดบนตัวใดคะปู่ หรือจังใดคะ
วิ่งรูดบนเนี่ย หลวงปู่ว่าข้างบนเนี่ย 6 วิ่ง 6 เลย เอาคำเหาบ่ 6 กับ 5 นี่ล่ะ สองตัวนี่ล่ะ
วิ่งรูดบน ให้ 6 กับ 5 บ่จ้ะปู่
ตัวเดียวแข็งๆ 6 โลด
ตัวเดียวคือ 6 บ่ รอง 5 เนาะซั่นเนาะ เอา รอง 5 เอา จ้ะ บัดนี้อันสิจับให้เอฟซีเพิ่นตัวใดจ้ะ
65 ตัวเดียวซั่นแหล้ว
65 เนาะ
65 56
65
56
บัดนี้อันฝันว่าโทรศัพท์ตกแตกนี่ เอ้ย ฝันว่าโทรศัพท์แตกนี่ ทั้งๆ ที่บ่ได้ตกนี่ ตัวใดจ้ะปู่ เอาโทรศัพท์ให้เพิ่นบ่ หรือจั่งใด มีเลขหยังแหน่
ก็เลขโทรศัพท์อะไรเพิ่นไป 79 76 มัน 279 เนาะ ลงท้ายด้วย 279 ก็สิ อัน อยู่ในหั้นล่ะ 279 นั่นน่ะ เอา 79 76 ก็ได้
ก็คือเลข
แล้วแต่สาม คนที่ตัดเอาเนาะ
จ้ะ ก็คือเลขสามตัวนี่คือ 279 แม่นบ่ค่ะปู่
เออ
เอา ฝันว่าโทรศัพท์แตก แต่ว่าบ่ได้ตกลงมาเนาะ เลขท้ายโทรศัพท์สามตัวก็คือ 279 เนาะค่ะปู่เนาะ
เออ อ่านเป็น 76 ตัวหนึ่ง
คันแม่นตัดออกมาก็สิได้ 79 กับ 76 แม่นบ่ค่ะปู่
เออ
อันนี้ก็ตัดออกมาเป็นเลขสองตัวเนาะค่ะ เป็น 79 อันนี้ก็ละยืม 76 นำแน่เนาะค่ะเนาะ เนี่ย
79 97 76 67 ไปซั่นล่ะ
จ้ะ ตัดออกมาก็สิได้ 79 เนี่ย สองตัวเนาะค่ะปู่ อันนี้ฝันโทรศัพท์เนาะ เลขล่างเด้อซั่นนะปู่ มีตัวใดจังใดซั่นล่าง
นี่ล่างซุมนี่ล่ะไปล่าง ซุม 79 76 นั่นล่ะล่าง
ไป อ๋อ
ซุม 79 กับ 76 น่ะไปล่าง
บนคือ 65 เนาะ อันโทรศัพท์นี่ว่าเอาเป็นล่างไว้กันเถาะ อันนี้ก็
79 97 76 67 เป็นล่างโลด
เป็นอันโทรศัพท์ตกแตก 76 79 แต่ว่าคันฝันว่าคนตายนี่แม่นขนาดนี้ อายุเพิ่นออกอายุเพิ่น อันนี้ฝันว่าโทรศัพท์ตกแตกนี่แนวใดเนาะ บัดนี้เอาไปเพื่อนบ้านก่อนก็ได้เนาะค่ะ เพื่อนบ้าน <laughs> เพื่อนบ้านมันออกวันจันทร์เนาะค่ะปู่ ก็คือพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ 29 30 31 31 1 โอ้ เอาไปเพื่อนบ้านก่อนก็ได้เนาะค่ะ เนี่ย เอฟซีเอาไปเพื่อนบ้านก่อนเด้อ เพราะว่าเลขปู่นี่ ฝันยามใดไปเพื่อนบ้านก่อนแม่ เหาห้า เหากับหัวห้าหัวหก ฝันหกเจ็ดมื้อย้อนหลังแล้ว หาเหา แล้วก็ฝันว่าโทรศัพท์แตก ทั้งๆ ที่โทรศัพท์บ่ได้ตกหล่นบ่ได้หยังสิ เบอร์ลงท้ายโทรศัพท์ก็คือ 279 เนาะ ก็มี 79 76 ผู้ใดอยากตัดเอา 27 29 ก็ให้เพิ่นตัดเอาโลดเนาะค่ะ ปู่เนาะ จ้ะ เลขล่างวิ่งตัวใดคะปู่ คันเป็นเลขล่าง
เลขไทย
จ้า
เลขไทยหลวงปู่ว่ามันสิ เป็น มันก็หลายตัว ก็สิเอานั่นละ เอาอัน 7 นั่นละ อัน หรือว่าท่านก็เอา 7 กับ 3 เนาะ
เลขล่างนั่นบ่
เออ แต่ว่ามันนั่นอะ บ่อยากให้หลายตัวคัก มันหลายตัว สับสนเนาะ อันเอฟซีมันสิสับสน เอาตัวนั้นบอกตัวนี้ คือว่าตัวนั้นก็ว่าไปอีก ยากอีก
แต่ว่าล่างนี่ฟันไปตัวใด เพราะว่าเลขล่างปู่ค่อนข้างแม่นยำไหมคะ เลขวิ่งรูดตัวเดียวเห็นไหม
เออ 7 นั่นละ เลขล่างวิ่ง 7 ละ
ล่างวิ่งรูด 7 บ่คะ
เออ รอง 3 รอง 3
เอา ล่างเนาะค่ะ
วิ่ง 7 นั่นละเลขล่าง
เด่นที่ 7 เนาะค่ะ รอง 3 เนาะ เอาสนะ
อันละ
ก็ แต่ว่าคันแม่นมัก 7 ก็จับใส่ที่ 79 นี่ล่ะ แม่นบ่ค่ะปู่
เออ 79 76 ไปนะ 7 ไปนะ
จ้ะ เด่น 3 ตามความฝันเนาะค่ะปู่เนาะ อ่ะ ก็ย้ำไอ้ ฟังความฝันอีกรอบนึงอ่ะ ก็คือว่าสรุปความฝันของปู่เนี่ยก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งเพิ่นมาหาปู่เนาะค่ะ วัยรุ่น แล้วก็เหาเต็มหัวเนาะค่ะ ปู่ก็เลยหาเหาออกให้เพิ่นเนาะค่ะ ปู่เนาะ เอาเหาออกให้เพิ่นนะ บัดนี้อั่นก็เลยตีเป็นเหามัน 5 มัน 6 แล้วก็มี 9 อีกตัวหนึ่งว่าซั่น อย่าลืม 9 ว่าซั่น เบิ่งหนังสือทำนายฝันแหม มี 6 มี 5 แล้วก็ห้อย 9 ไว้อีกนะ บัดนี้อันก็เลยตีให้ 65 เนาะค่ะ 56 65 แล้วก็ฝันล่าสุดเนี่ย เมื่อคืนนี่ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ 28 มกรา 28 ธันวาคม 2568 เนาะค่ะ ที่อัดคลิปเนี่ย ปู่ฝันว่าเมื่อคืนนี่โทรศัพท์แตกเนาะค่ะ อีกรอบนึงเนี่ย ฝันว่าโทรศัพท์แตก แต่โทรศัพท์ไม่ได้หล่น ไม่ได้ตกเนาะค่ะ แต่ว่าโทรศัพท์เพิ่นแตกก็เลย เลขท้ายโทรศัพท์ก็ 279 เนาะค่ะ ตรงๆ ตัดที่ 79 หรือ 76 นะคะ ล่างเด่น 7 กับ 3 เนาะค่ะ มีประมาณนี้เนาะค่ะ ปู่เนาะ อันนี้แนวทางรัฐบาลไทยหรือไปเพื่อนบ้านก็ได้เนาะค่ะ ไทยลาวเด้อ ไปไทยลาวก็ได้ค่ะ ปู่มีหยังเว้ากับเอฟซีบ่ค่ะปู่
บ่มีดอก เออ เท่านั้นล่ะ เบิ่งเสียงมึงเอา หลายๆ มื้อหาฝันดีก็สิเว้าให้ฟังใหม่
จ้ะ ค่ะปู่ กราบขอบพระคุณปู่หลายๆ เด้อค่ะปู่ที่แบ่งปันแนวทางให้เอฟซีแฟนช่องโจพารวยค่ะปู่
เจริญพร เจริญพร
ค่ะปู่ กราบนมัสการค่ะ แนวทางปู่ขอนแก่นนะคะ ไปไทยไปลาวได้หมดนะคะคุณพ่อคุณแม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นเนาะค่ะ ส่งเสริมซื้อลอตเตอรี่ไทยเนาะค่ะ สนับสนุนรัฐบาลไทย ลอตเตอรี่ไทย ขอให้ทุกท่านมีโชค มีลาภ มีหมานเด้อคุณพ่อคุณแม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้ส่งเสริมให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ก็กราบขอบพระคุณเด้อคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอด ก็ขอให้ข้ามโขงไปลาวให้แตกสามตัวเนาะค่ะ สองตัวขอให้โดน ให้โชคดีร่ำรวยเนาะค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ถูกรางวัลที่ 1 ถึงค่ะ สามตัวหน้า สามตัวท้าย สองตัวท้าย ขอให้โชคดีร่ำรวยทุกคนทุกท่านเนาะค่ะ อีกรอบนึงนะคะ ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ